GarminForerunner645 นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ SenserHR Rate ไม่สามารถทำงานไม่มีแสงสีเขียวนะครับนี่นะฮะ เลื่อนลงมานะครับ ขึ้นว่ากำลังวัดนะครับ แต่ไม่มีแสงสีเขียวออกมา ซึ่งตรงนี้ SenserHR Rate น่าจะมีปัญหานะครับ ต้องทดลองเปลี่ยน ชุด SenserHR Rate พร้อมมอเตอร์นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าไม่ได้เป็นที่บอร์ดนะครับ หรือที่ชิปประมวลผลนะครับ ก็ตรงนี้เปลี่ยนแล้วก็จะกลับมาวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ก็ต้องทดลองซ่อมนะครับ ยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรไปชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์หรืออะไรยังไงนะครับ แต่ถ้าชุดเซ็นเซอร์ชำรุดเองด้วยหลอดไฟนี้ก็เปลี่ยนแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์แล้วก็ ใช้อะไหล่Garminแท้ 100%ยินดีให้บริการนะครับ ก็ ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ